เฮ้ยควายอะทั้งตัวเลยอะ ทำเสียเหมือนด้วย สยองจริงๆอันนี้ นี่ โนน ไอตัวเนี้ยน่ากลัวสุด ตัวเนี้ยน่ากลัวสุดแล้ว เหมือนมากว้าวนี่งานอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเราลงไปดูกันว่าเป็นงานอะไรที่เดอะมอลล์บางกะปิชั้นงอหน้าลานน้ำตกเนาะ ว้าว เรียกได้ว่าบรรยากาศน่ากลัวสุดๆไปดูครับเขามีอะไรว่ามีขายเสื้อผ้าด้วยนะดูสิ สุดยอดอ่ะ นี่ ดูสิลาย ลุกกระพูแม่นาค หุ่นพลังเวท พญาแต่ละอย่าง เป็นงานอะไรเนี่ยชื่องานเนี่ยครับผม The Mall Light Store Halloween Hunting Outing แบบ สไตล์โรงพยาบาลนะโอ้โหสยองสุดๆอันนี้นางพยาบาลผี มันคือโรงพยาบาลแสนแสบ โอ้ โหมีเข้าไปข้างในด้วย เนี่ย เข้าวันละหกรอบอ่ะ โอ้มีให้ถ่ายรูปกันด้วย โอ้ เฮีย เฮีย น่ากลัวสุดๆเฮ้ยนี่เป็นหมอน่ากลัวมากเลยอ่ะ อันนี้น่ากลัวสุดๆรถพยาบาลเก่ามีใยแมงมุมด้วยอ่ะ เขาทำถึงจริงๆ มีชื่อโรงพยาบาลด้วยโรงพยาบาลแสนแสบ เฮ้ยโรงพยาบาลแสนแสบถูกแล้ว โอ้มีเสียงซาวตลอดเลยกลางนี้มีเก้าอี้พักรอ มีศาลด้วย โอ้โห มีตายายด้วย ทำเสียน่ากลัวเลยศาลก็มีใยแมงมุมอ่ะ ข้างในก็มีตุ๊กตานางรำ โอ้ข้างๆมีชุดนางรำด้วยอ่ะ โอ่งนี่โอ่ง ในโอ่งมีอะไรอ่ะ กลิ่นแบบ แบบน่าน่ากลัว มีกลิ่นด้วยอ่ะ ข้างศาลก็ต้นกล้วยศักดิ์สิทธิ์อ่ะ อันนี้ลานผีถ้วยแก้ว ฝั่งนี้ก็เป็นแบบ บ้านร้างนะเนี่ย มีใบไม้ด้วย ทำถึงเกิน โอ้ตรงนี้มีนางธานี มีนางตานีด้วย ดูสินางตานี โอ้โห สยองเลยอ่ะ ขนลุกอ่ะ ทำถึงเกิน ฝั่งนี้ก็มีโกดอีกโอ้โหนี่ของจริงหรือเปล่าเนี่ยโกดนี่เอามาจากวัดจริงๆหรือเปล่าวะ ดูสิเหมือนนะ แล้วก็มีรอยกราบไหว้ด้วยนะ สยองสุดๆอันนี้ก็โกดแตกเนาะ โอ้โห เนี่ยถ้าไฟดับเนี่ยวิ่งกันเลยนะผมว่าน่ากลัวสุดๆจริงๆนี่ก็ลงชื่อเอายันหรือเปล่าโอ้โหฝั่งนี้อีก อ๋อ โอ้โหน่าสยองสุดๆอ่ะ น่ากลัวมากเลยอ่ะเหี้ยไอ้โก ผมมองด้วยอ่ะ อันนี้ใครอีกอ่ะ อันนี้อาจารย์ด้วย โอ้ นี่คืออาจารย์โอ้ หมอผีเปล่าเนี่ย เออ โคตรน่ากลัวเลยอ่ะมีพ่อแก่ด้วยอ่ะ ข้างหลังอ่ะ โอ้โหนู่น ซุ้มร้านค้าก็ น่าสยองไม่แพ้กัน พอมาอยู่ข้างบนดูก็น่ากลัวอยู่นะ โดน โอ้ยผีเยอะจริงๆ ไอ้อะไรก็คือควายนั่นแหละตายทั้งตัวซึ่งมาถ่ายรูปกันได้เนาะ น่ากลัวจริงๆเฮ้ย ข้างบนหลังคาโรงพยาบาลก็มีศพอยู่ด้วยนะ ซึ่งร้านค้าก็มีคนละครึ่งได้ด้วยนะว้าวอันลูกชิ้น แฮมเบอร์เกอร์ พิซซ่า ก็จาเขียว ข้าวพอง ตัดไข่มีของกินเยอะเลยอ่ะ แล้วแต่จะเลือกเลยขนมไทยก็มี มีแต่ของอร่อย เออของฝากของฟันก็มี อันนี้ก็ตกแต่งผีนะหน้ากงหน้ากากอ่ะชอบคือกระเป๋านี่แหละสวยดี
สวัสดีครับผมเป็นส่วนของตัว
ว่ามีโซนให้ลองเล่นเกมด้วยป่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เกมผีครับผมสวยจ้ะนี่ค่อยลองเล่นได้นะใครชอบเกมก็มากันเลยเดอะมอลล์บางกะปิเรานี่แหละ ใครที่อยากจะมานะครับผม มาได้ที่ ลานแกลนงอ เดอะมอลล์บางกะปินะครับชั้นหนึ่งเลยแล้วครับผม
เอซุสนะครับ แล้วก็ Lenovo นะครับผม
ตรงนี้ลิฟต์หลอนเลยล่ะโอ้ยลิฟต์หลอนมีผีด้วยชั้นสิบสามหนาขึ้นไปนะ โคตรน่ากลัวเลยอะ โอ้โหทำจะน่ากลัวเลยนะ โอ้โห เพื่อ โอ้ตรงนี้แผนกฉุกเฉินอุบัติเหตุว้าว
และยังไม่หมด
มีที่นั่งด้วย
เรายังมีอื่นๆอีกเยอะ
เอ้ามีตรงนี้ด้วยเหรอ โอ้โห
ใครแบบกำลังชอบอะไรเป็นพิเศษ
สุดๆจริงๆสุดๆเลยครับผมถือว่าแบบสยองสุดๆเลย
หรือกำลังตามหาได้เลยค่ะเดี๋ยวต้องให้ให้คุณเกดจะบอกมาเอ๊ะค่ะในวันนี้มีอะไร
เนี่ยครับงานมีถึงยี่สิบแปดถึงสองพฤศจิกายนนะครับมีรอบอยู่เนี่ยรอบแรก สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิการอบสอง สิบสี่ถึงสิบห้า รอบสาม สิบหกถึงสิบเจ็ด รอบสี่ สิบเจ็ดครึ่งถึงสิบแปดครึ่งรอบห้า สิบแปดครึ่งถึงสิบเก้าครึ่งรอบหก ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดรอบพิเศษศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองนะครับผมจำนวนผู้เล่นนะครับจำกัดเล่นรอบละไม่เกิน สิบถึงสิบห้า คนนั่นเองซื้อตั๋วกันตรงเนี้ยตรงเวทระเบียนเนี่ยตรงนี้ครับผม อืมซื้อตั๋วตรงนี้นะ สองร้อยบาทก็มีกฎนะเด็กต่ำกว่าสิบปีต้องมีผู้ปกครองเข้าด้วยเนาะไม่อนุญาตให้เข้าอะไรเนี่ยเยอะแยะเลย เมื่อเราเดินงานเสร็จแล้วเราก็มาเดินตะวันนากันต่อนะ ซึ่งเรียกว่าตะวันนาเปิดท้ายซึ่งฝั่งนี้จะมีเสื้อผ้ากันอยู่นะ นิดนิดนึงแต่ส่วนมากคนมาเน้นกินอาหารมีหลากหลายเลยผู้คนคึกคักอาหารหลากหลายชอบอาหารอะไรก็มานะตะวันนานะครับผม ช่วงนี้ก็หลายร้านเลยนะมีคนละครึ่งกันหมดเลยคึกคักเลยล่ะออกมาจับจ่ายคนละครึ่งกันนะของกินหลากหลายเลยครับผมตะวันนา หรือใครยังไม่อยากกินอะไรก็เข้ามาเดินในตะวันนานะแอร์เย็นๆฉ่ำๆเสื้อผ้าเยอะแยะ เสื้อผ้าก็ไม่แพงนะ เนี่ย จะมาซื้อแก๊ปช็อปนะหรือมาทำลงทำเล็บเนี่ยก็มีนะผม เนี่ยโซนนี้ทำเล็บ เต็มเลยครับผม โอ้โห ตะวันนาก็แต่งโซนผีด้วยนี่มีศาลด้วยอ่ะ นี่ศาลตายายโอ้โห ข้างในก็มีชุดไทย โอ้โหผีรั่วราชอาณาจักรกันจริงๆน่ากลัวสยองซึ่งบรรยากาศภายนอกก็สยองนะเงียบวังเวงเลย ร้านรวงไม่ค่อยมีละ มีอยู่โซนโน้นนะผม ตะวันนาฮ่าฮ่าฮ่า สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีบางกะปินะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปที่เดอะมอลล์ ซึ่งมองฝั่งนี้เราก็เห็นแล้วนะครับเดอะมอลล์เดี๋ยวเราไปทางสกายวอล์กเนาะซึ่งจะไปสกายวอล์กก็ลงลิฟต์ก็ได้หรือบันไดก็ได้ลงบันไดดีกว่าซึ่งการลงบันไดต้องไปทางไหนไปดูกันมาถึงชั้นพักก็มีทางไปนะไปเดอะมอลล์ไปทางนี้ซึ่งจะอ้อมไปล่าด้านหลังลิฟต์นะ แบบนี้เลยเนี่ยถึงแล้ว ถ้าลงลิฟต์ก็ลงตรงนี้ผม แล้วก็เดินตามสกายวอล์กต่อไปนะจนถึงเดอะมอลล์บางกะปิ คนไทยมีความเป็นระเบียบนะดูดิเขาเดินเข้าแถวตรงเลยอ่ะ ซึ่งระหว่างทางไปเดอะมอลล์ก็จะผ่านตะวันนา นะครับตะวันนา ซึ่งถ้าใครจะไปตะวันนา ไม่มีทางลงตรงนี้นะต้องไปลงหน้าเดอะมอลล์ ซึ่งตอนนอนฝั่งนี้นะนี่เขามีร้านลับอยู่นะ นะบนยอดตึกอ่ะที่มีไฟอยู่อ่ะ มีร้านลับอยู่ ซึ่งถ้าคนนั่งรถไฟฟ้าก็จะเห็นนะร้านอยู่บนยอดตึกอ่ะ นะครับชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้ อยู่บนยอดตึกเลยครับผม ตรงนี้ก็จะถึงทางเข้าเดอะมอลล์แล้วนะ เดินมานิดเดียวครับผมเนี่ยเขาจะเชื่อมกับ อ่าลานเขาเรียกว่าสกายวอล์กแล้วก็สวน park ของเดอะมอลล์เนี่ยเข้าทางเนี้ย นี่เป็นสวนนะครับผมก็แต่งสวนสวยเลยละ ซึ่งถ้าคนเดินทางด้วยรถเมล์ก็มาลงหน้าเดอะมอลล์นะครับผมฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับแล้วข้ามมานะครับผม เนี่ยข้ามมาทางนี้เลยครับผม แล้วก็จะเข้าทางสกายวอล์กนี่เลยก็ได้ครับผมนี่ โอ้ก็แต่งแต่งคริสต์มาสเลยครับผม สวยงามตระการตาเลย ว้าวมาถ่ายรูปกันได้ ลานอยู่เอ็มเกรนงอนะฮะตรงลานน้ำตกนี่แหละครับผม
เกี่ยวกับผีๆแบบนี้ใช่ไหมแน่นอนว่าใครอยากจะเข้าไป
ใครจะมาก็มานะครับเดอะมอลล์บางกะปินะครับผม
สวัสดีครับผมในส่วนของตัว
โอ้โหคิดว่าสยองหมดแค่นั้นโอ้โหตรงนี้ก็สยองครับผมนี่ ไอ้ยา ทำถึงจริงๆโอ้โห อะไรชิ้นส่วนเต็มไปหมดเลยอะ โอ้โห นี่คือโรงพยาบาลเหรอเนี่ยทำไมผีเยอะแยะจังโอ้ยน่ากลัว ที่นี่คือเดอะมอลล์บางกะปิ เฮ้ยควายอะทั้งตัวเลยอะ ทำเสมือนด้วย สยองจริงๆอันนี้ นี่ โน่น ไอตัวเนี้ยน่ากลัวสุด ตัวเนี้ยน่ากลัวสุดแล้ว เหมือนมาก